ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ บุญยโท
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจโกมล
มาจากโรงเรียนบ้านหนองแว่นทีม ลูกแม่น้ำสะแกกรัง สี่ เจ
วันนี้
ศูนย์ หนึ่งแปด
วันนี้จะมานำเสนอโมเดล แยกกล้วยดีและกล้วยเสีย โดยโปรแกรม Sila Core มีขั้นตอนดังนี้ครับ นี้นะครับ ให้เราใส่รูปกล้วยดีและกล้วยเสียนะครับ ไปอันนี้นะครับ ให้เราเทรนข้อมูลกล้วยดีและกล้วยเสีย กล้วยเสียนะครับ
สมอง
ปุ่มต่อไปนะครับ เป็นสมองตรวจจับกล้วยดีและกล้วยเสียนะครับ อันนี้นะครับวิดีโอ
ไฟ ตรวจจับกล้วยเสียและกล้วยดี
ปุ่มต่อไปนะครับ
รัน สั่งงาน
ปุ่มต่อไปนะครับ
ปุ่มเงื่อนไข ปุ่มเงื่อนไขถ่วงให้เวลาแสดงนานขึ้น